สวัสดีค่ะพี่น้องยายเรสิพาเข้าครัวมื้อนี้เฮ็ด คั่วแมงจั๊กจั่นป่นพี่น้องป่นจั๊กจั่นพี่น้องเคยได้กินบ่ป่นจั๊กจั่น นี่พี่น้อง จั๊กจั่น นี่ค่ะพี่น้องจั๊กจั่น พี่น้องเคยเห็นบ่ จั๊กจั่น ไปเบิ่งขั้นตอนยายสิตะป่นเนาะค่ะบัดนี้ มายายสิพาป่นจั๊กจั่นขั้นตอนนี่ใส่พริกป่นพี่น้องใส่ข้าวคั่ว บัดนี้ก็ตำหอมแดงใส่พี่น้องนี่มันสิมีหอมแดง มันสิมีหอมแดงแล้วก็มีมะม่วงพี่น้องนั่น ป่นจั๊กจั่นต้องตำใส่มะม่วงพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่มะม่วงดิบมะม่วงเปรี้ยว เปรี้ยวเท่าได้แห้งดีค่ะพี่น้องนี่ ตำมะม่วง ตำมะม่วงใส่หอมแดงใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว นี่ค่ะนี่จั๊กจั่นพี่น้องตำใส่ พี่น้องลูกหลานเมืองนอกเพิ่นก็บ่ได้กินแล้วเนาะค่ะไปอยู่ประเทศนอกมันบ่มีดอกเมืองนอกคิดว่า ถ้ามาบ้านเฮาก็ได้กินอยู่หน้านี่ หลายตลาด ก็แต่หันหน้าเข้าตลาดก็ได้ยินแต่เสียงจั๊กจั่นฮ้อง <laughs> นี่ค่ะตำแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ชูรสเนาะค่ะ นี่ค่ะตำมุนๆ ก็โรยหอมค่ะพี่น้องหอมผักชี โรยลงไป ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่ให้เบิดก้นกวดนี่ สิเอากวดมันขึ้น นี่ค่ะ พี่น้อง แล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ